มาต่อค่ะ มาต่อแถวที่สองเนาะแถวที่สอง นี่คุณสุก็ทำหาได้ละนะคะ แขน5หน้า7นะคะแยกแขน4มุมนะคะ แยกสี่ ตรงแยกแขนระหว่างแยกแขนคือโซ่5โซ่ในลายคือ2นะคะ โอเคมา พับขากันโอเค เรามาแถวสองนะ แถวสองเราจะทำยังไงดี เราก็นะคะแถวสอง แถวสองเนาะ เราจะเริ่มตรงแยกแขนนะคะ นี่คือแถวสองเนาะโอเค เริ่มต้นหาเราได้แล้วนะ82ห่วง มันสูไปหา72เลยไม่ได้แล้วเราอดอปเข้ามาตรงแยกแขนตรงช่องกลางแล้วนะคะ ตรงช่องกลางแล้วเนาะอดอปเข้ามาแล้วเราก็ โซ่3นะคะ โซ่3 3อย่างละโซ่3แล้วก็ลง นะคะเสร็จแล้วก็กั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงอีกนะคะ2เสา จุดเริ่มต้นเรานะคะ เสร็จแล้วโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5โซ่5เสร็จแล้วก็ ทำไงคะ เอ็กตรงนี้ค่ะ เอกตรงขาโซ่5นะคะแล้วก็โซ่2ค่ะ นะคะ คิดว่าใช่นะ ตัวเองคิดเองก็ยังงงนะคะ ตัวเองคิดเองก็ยังงงเลย โอเคเสร็จแล้วก็ โซ่2เสร็จแล้วเราก็ลงนี้ค่ะ ลงที่เราเอ็กไว้นะคะ เราจะเพิ่มดอกอยู่ตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้นะคะ ขาสามขา ขาสามขาค่ะ ลงขาสามขานะคะ นะคะขยับนิดหน่อยนะโอเค ขาสามขาเสร็จแล้วก็ โซ่สอง ตรงนี้ เอ๊ะแถวนี้สุดทำโซ่สามเนี่ย จากนี้สุทำโซ่สาม โซ่สองมันแน่นๆเนาะ โซ่สามแล้วกันนะคะทำโซ่สามนะคะ ลงจีบที่เนี่ย จีบที่สอง ลงสองเส้นนะคะลงเอียงๆนะคะเดี๋ยวมันเป็นโหล เป็นขาขึ้นมา เอกโซ่สาม นะคะ ลงตรงนี้ลงที่เราเอกไว้นะคะ เสาสามเสา นะคะเสาสามเสา แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มแล้วก็ลงเนี่ย ลงช่อกลางนะคะ เสาสองเสาสามเสาไอโซ่สามโซ่ แล้วก็ลง เสาสามเสา ลงที่เรา x y นะคะ ลงที่เรา x y นะคะ โซ่สาม สุดถักไปจนถึง แยกแขนนะคะ ง่ายๆนะ โซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วก็ลง เสาสามเสาตรงที่เราเอ็กไปนะคะ ลายจะมีอยู่แค่นี้นะคะไม่มีอะไร เดี๋ยวคุณสุจะอ่านอีกคลิปหนึ่งก็จบแล้ว จะเบรกกัน เสาสามเสา ลงตรงที่ x โซ่สาม แล้วลงเสากลางของจีบ โซ่สามแล้วลงสามเสาโอเคถึงแยกแล้วค่ะ เสาสามนะคะแล้วลงตรงเสาเสา แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วลงเสา หนึ่งเสา หนึ่งสองสาม แล้วก็ลงเสาสามเสา ตรงนี้คือตรงที่เราเพิ่มค่ะ ตรงที่เราเพิ่มเนาะ ตรงที่เราเพิ่มดอกตรงแยกแขน เราเพิ่มดอกนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็เอกตรงนี้เอกตรงขาโซ่ห้าเนี่ย แล้วก็โซ่ห้าอีกค่ะ นะคะแล้วก็ลงแยกแขน เสาสองเสากันด้วยโซ่สอง คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะคะพอดีคุณสุจะ ตัดละ1 2 3 4 5นะคะ5เสร็จแล้วก็ x นี่ x ตรงหัวนะ ก็โซ่3ลงตรงนี้นะคะลงตรงนี้ ตรงนี้3ขา3ขาตนาบ อยู่ข้างระหว่างแยกแขน แล้วก็โซ่3แล้วมาลงกีบนี้กีบกลางนะคะ กีบกลาง1เสา แล้วก็โซ่3อันนี้ก็ตรงมันเพิ่มตรงดอกเห็นไหมคะ เนาะ เพิ่ม ตรงนี้อันนี้1เสานะคะ เดี๋ยวเพื่อนถักไปนะคะ มาเจอกันตอนที่มาถึงจุดเริ่มต้นเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ